สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะก็มีคำคมมาฝากด้วยนะคะ เขาบอกว่านะคะพกอาหารเสริมติดกายประจำตัว ดีกว่าพกถุงยาประจำตัวติดกายนะคะเภสัชกรหญิงนิวมาศปัญญาโชติกุลค่ะค่ะ ก็สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทางบ้านนะคะ น่าจะมีใครหลายคนที่ยังไม่เคยรู้จักนิวมาก่อนนะคะ ก็ขออนุญาตในการแนะนำตัวเองสั้นๆนิดนึงแล้วกันนะคะ ก็ตัวนิวเองนะคะเรียนจบนะคะเภสัชศาสตร์นะคะ การพยาบาลทางเภสัชกรรมนะคะ ที่มหาวิทยาลัยนะคะ สงขลานครินทร์นะคะ แล้วก็มีเรียนนะคะในเรื่องของหลักสูตรต่อเนื่องนะคะ เกี่ยวกับโรค เอ็น ซี ดี เอส นะคะ แล้วก็โรคอื่นๆนะคะ รวม certificate เนี่ยมากกว่า สิบสี่ ใบเลย หลายคนอาจจะคิดว่าเรียนอะไรเยอะขนาดนี้นะคะ ด้วยปณิธานของตัวนิวเองนะคะ ที่อยากที่จะรักษาโรคแล้วก็รักษาคนไข้นะคะ ก็พอหลังจากเรียนจบนะคะ ก็มีโอกาสได้เข้ามาทำงานในสายวิชาชีพนะคะเนาะก็มีโอกาสเป็นอดีตนะคะ หัวหน้าเภสัชนะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนนะคะเอ่อแล้วก็เป็น consultant นะคะให้กับนะคะสาขานะคะเอ่อที่เป็น clinical นะคะโรคที่มีอัตราการตายสูงที่สุดในประเทศไทยนะคะ ทั้งหมด ห้า สาขาด้วยกันก็คือหัวใจเบาหวานนะคะโรคหลอดเลือดนะคะไตแล้วก็โรคมะเร็งนะคะ ตอนเรียนนะคะ อาจารย์ก็บอกเรานะคะว่ายาเนี่ยใช้ในการรักษาโรค แต่ตลอดระยะเวลา สิบ ปีในการทำงานของนิวนะโรงพยาบาล นิวกลับเจอว่าไม่มีคนไข้นะคะที่ทานยานะคะ แล้วก็หายจากการเป็นโรคเหล่านี้เลยนะคะ พูดแบบนี้ไม่ได้บอกว่ายาไม่ดีนะคะ เดี๋ยวกลับไปวันนี้นะคะพอฟังนิวเสร็จนะคะ กลับไปหยุดกินยานะคะ ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นค่ะ แต่นะคะโรคที่นิวกำลังพูดถึงนะคะ โรค เอ็น ซี ดี เอส เป็นโรคที่เราต้องเข้าใจว่ายาเนี่ยไม่สามารถที่จะรักษาที่ต้นเหตุได้นะคะทำให้นะคะถ้าเราเนี่ยไม่เปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ อัตราการตายนะคะของคนไทยในยุคปัจจุบันนะคะ มีอัตราการตายด้วยโรคชุดหรือว่าโรค เอ็น ซี ดี เอส ที่สูงมากๆเลยนะคะ ในประเทศไทยสูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ด้วยกันประมาณ สาม ชั่วโมง จะมีคนไทยเสียชีวิตไปแล้วประมาณ ร้อย คน เยอะไหมคะ เยอะมากเลย ซึ่งสาเหตุนะคะหลักๆเนี่ยนะคะโค้ชซิงก็ได้คุยไปแล้วนะคะ เกิดจากไลฟ์สไตล์ชีวิตนะคะ แล้วก็เรื่องของอาหารการกินนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะถ้าเราอยากที่จะดูแลสุขภาพนิวเชื่อว่าทุกคนนะคะที่อยู่ตอนนี้นะคะในไลฟ์ของเรานะคะ เป็นคนที่รักที่อยากดูแลสุขภาพนะคะเนาะเราจะต้องมีความจำเป็นในการรู้จักนะคะสามคำนี้นะคะ ก็คืออาหารสารอาหารแล้วก็โภชนาการ เรามาดูความหมายค่ะคำว่าอาหารนะคะ อาหารนะคะต้องหมายถึงสิ่งที่กินได้ค่ะให้พลังงานนะคะ หรือสารอาหารที่ต้องเป็นประโยชน์กับร่างกายนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าสิ่งที่เรากินเข้าไปนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์กับร่างกาย เอ๊ะ เราจะเรียกมันว่าอาหารไหมนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราต้องลองคิดดูอีกทีนึงนะคะ อันที่สองค่ะ สารอาหารค่ะ สารอาหารคือสารที่ได้รับจากอาหารที่เราบริโภคไป ซึ่งเราก็จะรู้จักกันนะคะในสารอาหาร ห้า หมู่นะคะ โปรตีนคาร์โบไฮเดรตวิตามินแร่ธาตุไขมัน แล้วก็เป็นพวก phytonutrient ต่างๆนะคะเนาะส่วนเรื่องของโภชนาการเราจะได้ยินคุ้นหูมากๆเลย โภชนาการเนี่ยหมายถึงวิทยาศาสตร์นะคะที่ว่าด้วยเรื่องของอาหารแล้วก็สารอาหารนะคะที่เริ่มต้นตั้งแต่การนำเข้าเอาไปใช้แล้วก็การขับถ่ายเลย อันนี้เราจะเรียกว่าโภชนาการ ซึ่งนะคะนิวอยากให้เราเนี่ยได้เห็นภาพนี้นะคะ และนะคะให้จำแผนผังนี้ไว้ให้ดีนะ ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่ มีสุขภาพที่ดีนะคะ อาหารเวลาเรารับประทานเข้าสู่ร่างกายมันจะเริ่มตั้งแต่การนำเข้าเลย เราจะต้องเลือกการนำเข้านะคะ สารอาหารนะคะ หรืออาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ให้ครบเนี่ยสัดส่วนห้าหมู่นะคะ แล้วก็สารอื่นๆที่ทำให้ชีวิตหรือเซลล์เราสามารถดำรงอยู่ได้ ต่อไปค่ะ มันต้องเอาไปใช้ได้ด้วย วันนี้เราเลือกอาหารเข้าไปแล้ว แต่ถ้าเกิดสมมติว่าร่างกายเราเนี่ยไม่สามารถเอาไปใช้ได้นะคะ พูดง่ายๆก็คือไม่ย่อย เราเคยมีอาการอาหารไม่ย่อยไหมคะ หรือว่าคนที่เป็นโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร ดูดซึมไม่ได้ค่ะ ลำไส้เนี่ยสกปรกเต็มไปด้วยไขมันนะคะ แล้วก็มีปัญหานะคะในเรื่องของการขนส่งนะคะในกระแสเลือดนะคะ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของระบบการเผาผลาญ ก็จะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถนำเอาสารอาหารดีๆนะคะ หรือว่าอาหารที่เป็นประโยชน์เนี่ยนำไปใช้ได้นะคะ และที่สำคัญค่ะมันต้องกำจัดออกได้ด้วย เศษเหลือจากการที่เราเอาไปใช้แล้ว จะต้องมีการกำจัดออกได้ ถ้าวันนี้นะคะ เรานะคะ มีทั้งสามอย่างนี้ครบ เราจะเป็นคนที่สุขภาพดี แต่ถ้าเกิดสมมติว่าวันนี้เรานำเข้าดีนะคะ แต่เอาไปใช้ไม่ได้ เอาออกก็ไม่ได้นะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพตามมาคนไทยในอดีตนะคะ ถ้าย้อนกลับไปนะคะ เรามักจะมีปัญหานะคะ เมื่อย้อนกลับไปเลยนะ เรามักจะมีปัญหาในเรื่องของการขาดสารอาหารนะคะเนาะ แต่ว่าคนไทยในยุคปัจจุบันไม่มีปัญหาเรื่องการขาดสารอาหารแล้วค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ ก็ต้องบอกว่าเรามีปัญหาในเรื่องของโรคอ้วนแทนละนะคะ คนไทยมีอัตราความอ้วนนะคะ พูดง่ายๆก็คือสามคนเนี่ยจะอ้วนหนึ่งคน เราหันกลับไปดูที่บ้านเราตอนนี้เลยค่ะ นับหนึ่ง สองอ้วน หนึ่ง สองอ้วนใช่ไหมคะอ่านะคะ หรือว่าอีกสองคนกำลังจะอ้วนนะคะเนาะ คนไทยมีปัญหาเรื่องโรคอ้วนมากเลยนะคะ ซึ่งนะคะโดยทั่วไปค่ะ เวลาที่เราพูดถึงความอ้วนเรามักจะนึกถึงเฉพาะไขมันใต้ชั้นผิวหนังอย่างเดียว แต่หารู้ไหมว่าจริงๆแล้วไขมันเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะใต้ชั้นผิวหนังนะ มันยังมีอยู่ในหลอดเลือด มันยังมีอยู่ข้างในช่องท้อง ซึ่งมันทำให้เป็นโรคต่างๆ ที่เป็นโรคชุดตามมา ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไขมันนะคะใต้ชั้นผิวหนังนะคะ อาจจะไม่ทำให้เราเกิดโรคค่ะ แต่มันจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดค่ะ ขาดความมั่นใจ ไปไหนมาไหนจะโดนเพื่อนล้อใช่ไหมคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเราสังเกตดูว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่น้ำหนักตัวเยอะมากๆ เวลาไปสมัครงานที่ไหนเนี่ยเขาจะไม่รับ เพราะตอนนี้นะคะ ต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยบรรจุนะคะคำว่าอ้วนเนี่ยไม่ใช่ภาวะแล้วแต่เป็นโรค ดังนั้นนะคะเราต้องทำความเข้าใจว่าวันนี้ถ้าเรานะคะมีน้ำหนักตัวที่เกินนะคะถือว่าเราเป็นโรคบริษัทโดยทั่วไปเขาก็จะไม่รับเราเข้าทำงานก็จะมีประเด็นดราม่าในพันทิปเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะส่วนที่สองก็คือไขมันในหลอดเลือดนะคะเดี๋ยวนะคะนิวอยากให้เรานะคะได้รับชม วี ดี อาร์ นี้ไปพร้อมๆกันนะคะว่าอันตรายของหลอดเลือดนั้นนะคะมีอันตรายมากขนาดไหนนะคะเชิญเลยค่ะ
ถ้าคุณมาเสนองานลูกค้าไม่ทันเวลา อย่างน้อยขายงานไม่ผ่าน อย่างมากไม่ได้งาน ถ้าคุณมาหาแฟนไม่ทันเวลา อย่างน้อยแฟนงอน อย่างมากแฟนเลิก ถ้าคุณมาสอบไม่ทันเวลา อย่างน้อยสอบซ่อม อย่างมากสอบตก แต่ถ้า คุณมีอาการเฉียบพลัน แขนขาอ่อนแรง ชาครึ่งซีกเฉียบพลัน
โปรเจกต์ที่เราคุยกันไว้ สามพัน ล้าน ตอนนี้สำเร็จแล้วนะครับ
พูดไม่ออก ปากเบี้ยวเฉียบพลัน ตาพร่ามัว ปวดหัวยังเฉียบพลัน ถ้ารักษาไม่ทันเวลา อย่างน้อยตาย อย่างมากตายทั้งเป็น สโตรก โรคหลอดเลือดสมอง ภัยร้ายที่ฆ่าชีวิตคุณและคนรอบข้าง หากไม่ได้รับการรักษาอย่างรวดเร็วที่สุด รีบไปโรงพยาบาลทันที หรือกดแอป หนึ่งหกหกเก้า สโตรก ตีบ ตัน แตก ตาย
โอเคค่ะ นี่ก็เป็นอันตรายนะคะของไขมันนะคะที่อยู่ในหลอดเลือดนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีอาการนะคะ เราเรียกง่ายๆทางภาษาทางการแพทย์ว่า ฟาส นะคะ ก็คือเริ่มมีอาการก็คือ face คือที่หน้านะคะ เริ่มบิดเบี้ยวนะคะ มีแขนขาอ่อนแรงนะคะ เริ่มพูดไม่ชัดนะคะ เราจะต้องรีบไปโรงพยาบาลภายในระยะเวลาสามชั่วโมงเลยนะคะ เพราะว่าเราจะมีการให้ยานะคะที่ชื่อแวคไตไลท์ซึ่งต้องบอกเลยว่าราคายาเนี่ยติดอยู่ที่ประมาณ ส ถึงห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวนะคะเนาะซึ่งนะคะในปัจจุบันนะคะเราก็พบว่านะคะอัตราการตายนะคะแล้วก็อัตราการเข้าโรงพยาบาลนะคะอัตราการตายที่สูงสุดนะคะที่มากที่สุดเลยนะคะในกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี เอส เนี่ยก็คือเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจรองลงมาก็คือเรื่องของ stroke หรือว่าเรื่องของหลอดเลือดอุดตันในสมองนะคะซึ่งน่ากลัวมากๆอันที่สามค่ะนะคะต่อกันเลยนะคะก็คือไขมันที่สะสมอยู่ในช่องท้องค่ะนะคะไขมันที่สะสมอยู่ในช่องท้องก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นโรคชุดตามมาอย่างที่โค้ชซิงพูดไปแล้วนะคะแล้วก็ใน วี ดี อาร์ นะคะที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นทั้งโรคเบาหวานนะคะโรคหัวใจนะคะโรคมะเร็งเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะผ่าน วี ดี อาร์ นี้นะคะว่าไขมันช่องท้องนะคะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนแล้วน่ากลัวขนาดไหนบ้างนะคะมารับฟังกันเลยค่ะ โอเคนะคะก็ ตอนนี้นะคะก็คุณหมอนะคะกำลังทำการผ่าตัดนะคะหน้าท้องนะคะของคนไข้ที่เราเห็นเป็นสีเหลืองๆเนี่ยค่ะก็จะเป็น subcutaneous fat นะคะก็คือเป็นไขมันใต้ชั้นผิวหนังนะคะซึ่งเดี๋ยวนะคะคุณหมอก็จะมีการผ่านะคะตรงบริเวณชั้นกล้ามเนื้อนะคะที่ลงไปด้านล่างนะคะเนาะซึ่งนะคะ ลงไปด้านล่างนี้นะคะก็จะประกอบด้วยอะไรคะอวัยวะภายในของเราใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นหัวใจตับปอดนะคะลำไส้นะคะซึ่งไขมันที่เคลือบอยู่นี่แหละค่ะเป็นสาเหตุสำคัญที่ก่อสารปฏิกิริยาการอักเสบค่ะนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นโรคนะคะต่างๆตามมาไขมันที่ไปอุดตันตรงบริเวณตับนะคะตรงบริเวณเอ่อ ตับอ่อนนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยผลิตอินซูลินออกมาไม่ได้แล้วก็จะทำให้เราเป็นโรคเบาหวานอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะเนาะซึ่งนะคะตอนนี้เรารู้แล้วว่าไขมันเนี่ยเป็นสาเหตุค่ะที่ทำให้เราเป็นโรคแต่คนโดยทั่วไปเป็นยังไงคะมุ่งเน้นเรื่องของการลดน้ำหนักนะคะไม่ได้มุ่งเน้นเรื่องของการลดไขมันก็จะลดน้ำหนักแบบผิดวิธีไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้างนะคะตัดแป้งออกกำลังกายตัดมื้ออาหารใช้ผลไม้ใช่ไหมคะทานแทนอาหารมื้อเย็นนะคะหรือว่าการกินยาลดน้ำหนักหรือแม้กระทั่งการดูดไขมันก็ตามซึ่งการลดน้ำหนักที่ผิดวิธีนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยสูญเสียมวลกล้ามเนื้อนะคะแต่ว่าไขมันเนี่ยยังอยู่ครบเลยนะคะแล้วจะทำอย่างไรล่ะนะคะการลดไขมันที่ถูกวิธีนั้นไม่มีทางลัดนะคะถ้าเกิดสมมติว่าเรานะคะน่าจะเคยได้ยินนะคะในเรื่องของ ห้าอ ใช่ไหมนะคะทางสาธารณสุขเนี่ยก็มีการนะคะรณรงค์นะคะให้เราเนี่ยทำ ห้าอ พูดง่ายๆก็คือมีอาหารที่ดีนะคะสูตรบรรยากาศที่บริสุทธิ์นะคะอารมณ์การนอนใช่ไหมนะคะอุจจาระนะคะแล้วก็ต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะฟังดูง่ายแต่เป็นไงคะอ่ามาดูกันนะคะว่าทำทำเนี่ยมันง่ายหรือเปล่านะคะเนาะก็มีโอกาสค่ะนะคะถ้าเกิดสมมติว่าเรานะคะมีความรู้ในเรื่องของโภชนาการค่ะเราจะเคยได้เห็นธงนี้อยู่แล้วเป็นธงโภชนาการนะคะซึ่งเวลาที่เราเอาธงลงจานนะคะเราก็จะรู้เลยว่าเราจะต้องรู้สัดส่วนค่ะของการทานอาหารนะคะส่วนในแต่ละส่วนเนี่ยต้องกินเท่าไหร่ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันยากมากๆเลยในชีวิตประจำวันถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้มีเวลาหรือว่าไลฟ์สไตล์ชีวิตของเรายังคงต้องทำงานนะคะ อ่ะนะคะทีนี้นะคะถ้าเกิดสมมติว่าคนที่อยากที่จะมีการลดน้ำหนักที่จริงจังนะคะเราจะทำอะไรบ้างส่วนใหญ่เราก็จะกินอาหารคลีนนะคะเราลองดูราคานะคะอาหารคลีนนะคะต่อเดือนนะคะเจ็ดสิบสองมื้อนะคะก็ตกราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะคะไปฟิตเนสค่ะรายเดือนก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะคะจ้างเทรนเนอร์ค่ะนะคะนี่เป็นราคาเบาๆนะคะสามสิบวันนะคะต่อเดือนนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทแล้วนะคะรวมแล้วนะคะค่าใช้จ่ายนะคะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสี่หมื่น บาทต่อเดือนเลยนะคะมีใครเคยใช้วิธีการนี้มาบ้างล่ะคะเคยมีคนที่ใช้แล้วก็สามารถที่จะลดน้ำหนักได้บางคนก็ลดไม่ได้ลองดูตัวเราค่ะเคยซื้อคอร์สฟิตเนสเอาไว้แล้วก็เราไม่ได้ไปมีไหมคะนะคะบางคนนะคะซื้ออาหารคลีนยิ่งกินยิ่งอ้วนอ่าเคยเห็นไหมคะอ่าทุกคนบอกอาจจะเป็นตัวเราเองใช่ไหมคะวันนี้นะคะนิวก็เลยจะมาบอกเราว่านวัตกรรมนะคะของรีบอนนะคะสามารถที่จะเข้ามานะคะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของชีวิตเราได้อย่างไรนะคะต้องบอกว่ารีบอนนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมที่ประกอบด้วยสี่ส่วนสำคัญนะคะพูดง่ายๆเลยคืออร่อยค่ะสะดวกค่ะนะคะเป็นประโยชน์ปลอดภัยแล้วก็ได้ผลอ่าจำสี่อย่างนี้เอาไว้เลยนะคะเพราะว่ารีบอนนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกนะคะที่เป็นสารอาหารห้าหมู่ค่ะนะคะที่มีหลักการนะคะสามครบสองคลีนนะคะเหมือนกับที่โค้ชซิงบอกเลยนะคะตาม วี ดี อาร์ นะคะที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับสารอาหารครบห้าหมู่นะคะตามแผนผังนะคะแล้วก็จะช่วยในเรื่องของระบบการเผาผลาญนำไปใช้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเรื่องของการขับถ่ายด้วยนะคะเห็นไหมคะก็จะมีการทดแทนนะคะเป็นหลักห้าหมู่แบบนี้เลยบางคนบอกว่ากินเฉพาะอาหารเสริมอย่างเดียวเลยไหมไม่นะคะเรานะคะจะมีผลิตภัณฑ์รีบอนนะคะหลายเซตมากๆเลยที่เหมาะกับแต่ละคนนะคะและค่าร่างกายของแต่ละคนที่แตกต่างกันนะคะแล้วก็เราก็จะมีอาหารมื้อเคี้ยวด้วยนะคะแต่เราเนี่ยจะทดแทนมื้ออาหารรีบอนสำหรับในมื้อที่เราอาจจะมีไลฟ์สไตล์ที่อาจจะไม่สามารถนะคะที่จะทำอาหารเองได้อย่างเช่นมื้อเช้าที่เร่งด่วนหรือว่ามื้อเย็นที่เราอาจจะกินค่อนข้างหนักนะคะเรามาดูตัวแรกกันเลยค่ะนะคะตัวแรก เอส เค พี ค่ะ แทนกลุ่มนะคะหมวดแป้งนะคะกับข้าวนะคะที่ที่เราเรียกว่าคาร์โบไฮเดรตนะคะสคิปนะคะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่เป็น smart carb เป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดดีค่ะที่มีค่า จี ไอ ต่ำนะคะเรากินข้าวกล้องค่ะจะมีค่าการดูดซึมน้ำตาลเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าสิบกว่าๆแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณกินสคิปค่ะค่า จี ไอ เนี่ยจะอยู่แค่ประมาณยี่สิบสองพูดง่ายๆค่ะมันจะทำให้เราเนี่ยดีต่อสุขภาพนะคะทำให้อินซูลินเราไม่แกว่งแล้วก็ทำให้เราไม่หิวง่ายนะคะตัวที่สองค่ะโปรตีนนะคะโปรตีนนะคะเป็นส่วนที่จำเป็นกับร่างกายมากๆเพราะว่าตั้งแต่ผมจะหลดปลายเท้าเรานะคะเล็บนะคะ ต้องการโปรตีนซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอนะคะ เราสามารถกินโปรตีนนะคะ ตามสัดส่วนของร่างกายนะคะ น้ำหนักตัวเนี่ยต้องเพียงพอด้วยนะคะ แต่ทีนี้นะคะ เวลาที่เรากินโปรตีนนะคะ จากธรรมชาติ เวลาเรากินโปรตีนเข้าไปได้รับเพียงพอ มักจะมีไขมันที่เกินกลับเข้ามาด้วย แต่ผลิตภัณฑ์นิวติโปรของเราค่ะ ออกมานะคะตอบโจทย์ค่ะ ให้เราเนี่ยได้รับโปรตีนนะคะ จากธรรมชาตินะคะ จากหลายแหล่งที่หลากหลายนะคะ ทั้งนมนะคะ จากปลาแล้วก็จากถั่วเหลืองทำให้เราได้รับกรดอะมิโนที่ครบนะคะทำให้นะคะเราสามารถได้รับโปรตีนที่เพียงพอที่สำคัญค่ะ ไม่มี fat นะคะเราก็ไม่มีน้ำตาลด้วยนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของนิวติโปรนะคะ ยังมีสิทธิบัตรเวลมูนค่ะ ซึ่งช่วยเพิ่มภูมิต้านทานนะคะ ให้เม็ดเลือดขาวนะคะ เป็นเกราะป้องกันเชื้อโรคให้กับเราด้วยเห็นไหมคะนะคะ นอกจากโปรตีนนิวติโปรแล้วนะคะ ยังมีโปรตีนอีก สอง รสชาตินะคะ ที่สำหรับคนที่ออกกำลังกายนะคะ หรือว่าต้องการโปรตีนปริมาณสูงนะคะ ก็เป็นเวย์โปรตีนที่เป็น isolate ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่านะคะแล้วก็มีนะคะ บี ซี เอ เอ นะคะที่ทำให้เราเนี่ยได้รับกรดอะมิโนจำเป็นนะคะ ที่ครบถ้วนนะคะเนาะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat เช่นเดียวกันแล้วก็ sugar free นะคะ ตัวที่ สาม ค่ะนะคะ ก็จะเป็นรสสตรอเบอรี่สำหรับสายที่อยากได้ทั้งหุ่น อยากได้ทั้งผิวนะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะ สายที่รักหุ่นรักผิวนะคะ เราก็ต้องเป็นตัวเวย์สตรอเบอรี่ isolate ตัวนี้เลยค่ะนะคะอ่ะนะคะ ตัวต่อไปค่ะนะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ ไขมัน หลายคนมักจะถามนิวค่ะว่าวันนี้เราต้องการที่จะลดไขมันแล้วให้พี่กินไขมันทำไมนะคะ ต้องบอกแบบนี้ค่ะ เวลาที่เราไปตรวจเลือด เราจะเจอว่าเราจะมีการตรวจไขมันดีกับตรวจไขมันเลวถูกต้องไหมคะอ่ะซึ่งวันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะเอาไขมันที่ไม่ดีเนี่ยออกจากร่างกายนะคะ เราจะต้องเอาไขมันดีค่ะ เข้าสู่ร่างกายนะคะ ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ไขมันในธรรมชาติเนี่ยมีอยู่เยอะมากๆเลย แต่ทำไมเราถึงเลือกเป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันรำข้าวนะคะ ตัวออไรซ่านะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมค่ะ ที่สามารถดูแลนะคะ ระบบในร่างกายเนี่ยได้ถึง ห้า ระบบนะคะ ที่ดีกว่าน้ำมันอื่นๆนะคะเนาะแล้วก็ที่สำคัญเรามีส่วนผสมของโคเอนไซม์ คิว เท็น ค่ะ ที่ช่วยชะลอวัยนะคะ ช่วยเพิ่มพลังงานให้กับเซลล์นะคะ ป้องกันในเรื่องของโรคหัวใจ โรคตับ แล้วก็โรคไตในอนาคตได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีวิตามิน อี ค่ะนะคะ ที่เป็นในกลุ่มโทโค ฟีรอลนะคะ แล้วก็โทโคไตรนอลนะคะ ที่มีนะคะความเอ่อเขาเรียกว่าเป็น antioxidant นะคะ ที่ดีกว่าวิตามิน E ธรรมชาติเนี่ยมากกว่า หก เท่าเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปค่ะนะคะ เป็นหมวดหมู่แร่ธาตุแล้วก็ วิตามินนะคะ ผักนะคะ ห้าสีจำเป็นนะคะ เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องได้รับ phytonutrient ด้วย อย่างที่เรารู้กันค่ะว่าในยุคปัจจุบันนะคะ เราได้รับอนุมูลอิสระเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งอนุมูลอิสระเนี่ยมันจะทำลายเซลล์ทำให้เราเนี่ยเป็นทั้งโรคหลอดเลือดนะคะ เป็นทั้งมะเร็งนะคะ แล้วก็เป็นทั้งอัลไซเมอร์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ผลิตภัณฑ์นิวเทรียมนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมนะคะ ที่ผลิตออกมาให้เราเนี่ยได้รับสารอาหารนะคะในกลุ่มนี้นะคะ ได้ครบนะคะทั้งหมด ห้า หมู่เลย แล้วก็มีนวัตกรรมออเบียนนะคะที่ช่วยในเรื่องของการดูดซึมนะคะ ทีนี้นะคะเราครบ ห้า หมู่ไปแล้วนะคะ ในมื้อเที่ยงค่ะ เราจะมีการทานอาหารปกติค่ะ ในอาหารปกตินะคะ เราก็จะมีแป้งกับน้ำตาลไขมันส่วนเกินใช่ไหมคะ เราจะมีผลิตภัณฑ์ค่ะ ในเรื่องของการบล็อกไขมันนะคะ ซึ่งนะคะ ตัวเฟอร์ซ่าเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่ช่วยในเรื่องของการบล็อกไขมันนะคะ ได้ดีกว่าไคโตซานปกติเนี่ยถึง สิบ เท่าเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยมีตัวไคโตกลูแคนนะคะเนาะแล้วก็เราก็จะมีส่วนประกอบอื่นๆนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการบล็อกแป้งแล้วก็บล็อกน้ำตาลอ่านะคะ ต่อไปค่ะ อย่างที่นิวบอกค่ะ เรานะคะจะต้องดูเรื่องของเรื่องของการดูดซึม แล้วก็เรื่องของการขับถ่ายด้วยนะคะ ซึ่งนะคะผลิตภัณฑ์นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรากินอาหารเข้าไปดีนะคะอ่านะคะ กินอาหารเข้าไปดีนะคะ แต่ว่าเราดูดซึมไม่ได้นะคะ สุดท้ายแล้วเราก็ไม่สามารถนำอาหารเนี้ยเอาออกไปใช้ได้ ผลิตภัณฑ์ของโฟลนะคะ นะคะ ก็จะทำให้เรานะคะอ่านะคะ ช่วยนะคะในเรื่องของการขับถ่ายนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถดูดซึมสารอาหารได้ดี เป็นไงบ้างคะนะคะ ฟังมาจนถึงจุดนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆในไลฟ์นะคะ ก็เอ่อน่าจะชอบนะคะผลิตภัณฑ์นะคะที่อยู่ในเซตรีบอร์นนะคะ แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ ยังมีผลิตภัณฑ์ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นตัวสำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์ ไอ ดี ไอ เอ ค่ะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์นะคะฮอร์โมนนะคะอ่านะคะที่นะคะเรานะคะจำเป็นจะต้องมีการนอนหลับพักผ่อนนะคะที่เพียงพอนะคะอ่านะคะทำให้นะคะฮอร์โมนของเรานะคะสามารถที่จะนะคะผลิต growth hormone แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครนะคะมีคำถามนะคะก็สามารถกดไลฟ์นะคะหรือว่าเออสามารถที่จะเอ่อถามคำถามเข้ามาได้เลยนะคะเนาะอ่านะคะในระหว่างที่เราพูดคุยกันไปนะคะเนาะซึ่งในเรื่องของมาตรฐานคงไม่ต้องพูดถึงแล้วนะคะ เมื่อกี้โค้ชสิงห์เนี่ยได้คุยในเรื่องของมาตรฐานสามไฮนะคะ แล้วก็ brand ambassador ของเราไปแล้ว ทีนี้ค่ะช่วงสุดท้ายแล้วนะคะเนาะก็จะเป็น case review นะคะเป็น case study ค่ะ โดยที่เรานะคะจะมีการติดตามผลนะคะของคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์รีบอร์นนะคะ ด้วยเครื่อง บี ไอ เอ หรือเป็นตัว Body Composition นะคะ ที่ใช้หลักการนะคะ ในการที่จะตรวจวัดนะคะ มวลร่างกายมวลไขมันนะคะเนาะว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง เรามาดูค่ะนะคะเคสนะคะในเพศชายบ้าง พี่ท่านนี้ค่ะนะคะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วรูปร่างตามวัยเนี่ยหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นยังไงคะดีไหมคะก็น่าจะสมอายุนะคะ แต่พอลดด้วยผลิตภัณฑ์รีบอร์นนะคะ เข้าโปรแกรมไปได้นะคะ สุดท้ายนะคะ หุ่นเป็นแบบนี้เลยปังไหมคะอ่านะคะ fat ช่องท้องนะคะจาก สิบเอ็ด นะคะ เหลือแค่ หนึ่งเท่านั้นเองนะคะ คนต่อไปนะคะ น้องท่านนี้นะคะ พอลดออกมาได้เป็นยังไงคะหุ่นเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะ แฟตนะคะ ไขมันช่องท้องนะคะ ไขมันผิวหนังก็สามารถที่จะลดได้นะคะ พี่ท่านนี้ดูก็ไม่ได้อ้วนนะคะ แต่สังเกตนะคะ ผู้ชายนี่จะมีไขมันช่องท้องที่เยอะมากๆเลยนะคะ แต่พอลดได้เป็นไงคะ นี่นะคะ หุ่น firm มากๆเลยนะคะอ่านะคะ ส่วนพี่ท่านนี้นะคะ ดูนะคะ ภายนอกนะคะ ดูไม่รู้เลยว่าอ้วนเห็นไหมคะ แต่ว่ามีพุงนะคะ แต่พอลดปุ๊บเป็นยังไงคะ โอ้โหนะคะ กลับมาเป็นนะคะ หุ่นเฟี้ยวเลยนะคะ สาวๆกรี๊ดกันเลยทีเดียวนะคะอ่านะคะ อีกท่านหนึ่งท่านสุดท้ายแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็หุ่น firm เหมือนกัน เรามาดูผู้หญิงกันบ้างค่ะนะคะอ่ะมาดูพี่ท่านนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่านะคะ มีพุงนะคะ แต่พอลดแล้วเราอย่ากระพริบตานะคะ คนที่อยู่ในไลฟ์ตอนนี้นะคะ นี่คือคนเดียวกันนะคะ พอลดแล้วเป็นไงคะ นี่ก็ต้องบอกว่ากลายมาเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะเนาะอ่ะนะคะ ท่านนี้นะคะดูแบบหุ่นแรกก็ไม่ได้อ้วนนะคะ แต่ว่าพอลดลงมาแล้วก็ firm ขึ้นนะคะอ่านะคะ แล้วก็ท่านนี้นะคะ ก็ปกติก็ผอมอยู่แล้วนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ lean ไขมันได้แบบโอ้โหนะคะ ว้าวกลายเป็นหุ่นนางแบบเลยทีเดียวนะคะอ่ะท่านนี้นะคะก็มีส่วนเกินนะคะ สุดท้ายก็กลับมานะคะจากเอ่อป้านะคะ ก็กลายเป็นพี่กันเลยทีเดียวนะคะเนาะอ่ะนะคะ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะคะ ก็อ่าเป็นยังไงคะ อายุนะคะลดลงนะคะเป็นหลายสิบปีเลยนะคะ และนะคะสุดท้ายที่พลาดไม่ได้ก็คือตัวนิวเองค่ะนะคะ เดิมเคยน้ำหนัก หกสิบแปด กิโลค่ะ ปัจจุบันนะคะ ก็สามารถที่จะลดได้นะคะ เป็นรูปนี้เลยนะคะเนาะเหลือ สี่สิบแปด กิโลนะคะ เปอร์เซ็นต์ fat เนี่ยลงไปเนี่ยมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยได้เที่ยวรอบโลกมากกว่า สิบแปด ประเทศนะคะ หลังจากที่ลดไขมันได้นะคะ รายได้เฉลี่ยนะคะ ต่อเดือนปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะคะ หลายคนนะคะมีความรู้สึกว่ากินรีบอนมันแพงมากเลยอ่ะ มื้อนึงประมาณ สองถึงสามร้อย บาท ถามว่าวันนี้นะคะ เราเนี่ยเอาเงิน สองร้อย บาทต่อมื้อเนี่ยไปซื้ออะไรบ้างนะคะ บางคนซื้ออะไรคะ อ่าอาหารฟาสต์ฟู้ดใช่ไหมคะ ต่อมื้อนะคะ เค้กนะคะอ่าบางชิ้นนะคะ ราคา สองร้อย กว่าบาทนะคะ กาแฟนะคะ แก้วหนึ่งประมาณร้อยกว่าบาทและเกือบ สองร้อย นะคะ สายชาบูนะคะ ชานมนะคะ หรือว่าสายบิงซูนะคะอ่านะคะ โดนใจเพื่อนๆในไลฟ์กันเลยทีเดียวนะคะ บางคนหัวเราะนะคะอ่านะคะ หลายคนบอกว่าถ้าอย่างนั้นพี่ไม่ใช้ได้ไหมนะคะ ไปใช้วิธีการอื่นนะคะ เดี๋ยวก็ต้องบอกคุณว่าวันนี้ไม่ว่าเราจะใช้วิธีการไหนนะคะ อย่างไรก็ตามเราก็ต้องเสียเงินเข้ากระเป๋าใครบางคน แต่ถ้าวันนี้เราใช้ผลิตภัณฑ์รีบอนค่ะ ดีกว่าไหมนะคะ ที่เราจะเป็น attraction marketing ค่ะ แล้วก็สามารถดึงดูดนะคะ รายได้กลับเข้ากระเป๋าเรานะคะ วันนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณลดน้ำหนักได้นะคะ คุณอาจจะเปลี่ยนชีวิต แต่ถ้าวันนี้นะคะ คุณใช้รีบอนลดได้นะคะ วิถีชีวิตคุณจะเปลี่ยน วิถีชีวิตของคุณจะเปลี่ยนได้อย่างไรนะคะ ให้คุณตั้งใจฟังนะคะ guest speaker ท่านต่อไปนะคะ ยังไงนะคะ ช่วงของนิวนะคะ ก็ประมาณนี้ขอส่งเวทีต่อให้กับโค้ชชมพู่ สวัสดีค่ะ
ค่ะฟัง